เป็นเวลาต่อเนื่องกว่า 5 เดือน ความเสียหายในพื้นที่สวนทุเรียน สวนยางพารา และสวนไม้ผลอื่นๆ ใน 11 หมู่บ้านของตำบลกรุงชิง อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดขึ้นซ้ำๆ ชาวบ้านหาทางออกไม่ได้จากการทำลายผลผลิตทางการเกษตรเหล่านี้ โดยช้างโทนเพศผู้เพียงตัวเดียว ชาวบ้านเรียกชื่อช้างตัวนี้ว่าพลายไข่นุ้ย ที่สำคัญต่างมีข้อสงสัยช้างตัวนี้ไปในทิศทางเดียวกัน
มันไม่มีตัวจึงก็เอามาเลี้ยงช่วงแรกเอามาเลี้ยงซึ่ง มันดื้อมันถึงก็ปล่อยแต่ผมรู้ว่าเจ้าของติดร่าง เจ้าของติดคุก เจ้าของติดคุกซึ่งไม่มีคนเลี้ยงก็เขาปล่อย จางตัวนี้ผมเช็คมาแล้วอยู่ทุราช ถึงมันมากเลยมาแกเปล่า เมื่อมันมาแก นั่นก็เขาตรงยิกนะ ต้นผือ
ข้อบ่งชี้พฤติกรรมไม่เหมือนช้างป่าทั่วไปมักดุร้ายเมื่อเผชิญหน้ามนุษย์ และพยายามหลบเข้าป่าลึกเมื่อถูกพบเห็น แต่พลายไข่นุ้ยกลับไม่มีอาการดุร้าย ใช้พื้นที่ป่าหลบซ่อนตัวในช่วงกลางวัน ออกมาอยู่ในชุมชนกลางคืน ออกตระเวนทำลายพืชผล การติด GPS ของทางราชการเพื่อแก้ไขไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก ทำได้แค่รู้ทางเดินของช้าง ขณะที่ความเสียหายยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง
เขาก็ไม่รู้มันอันตรายด้วย อยู่จุดไหนตามหาก็ไม่เจอ เนี่ยมันอยู่อย่างนี้ตั้งนานเราจะแก้ปัญหาจริงๆช้างตัวนี้เพราะว่าเมื่อก่อนประวัติเขาว่ามันเป็นช้างบ้าน ที่ผมเข้าใจนะ จริงๆน่าจะอพยพเอาไว้ย้ายอีกที่ถ้าอยู่นี่เพราะวันนี้พื้นที่ชาวบ้านทำ สวน ปลูกยางทำสวนทุเรียนก็อยู่อาศัยอย่างเงี้ยอยู่อาศัยด้วยตอนนี้ชาวบ้านผวาหมดแล้ว กลัว ไปกล้าออกแล้ว
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ข้อมูลที่หลั่งไหลมาจากชาวบ้านหลายจุดมีตรงกันว่าบางคนเริ่มจำเป็นต้องใช้อาวุธปืนยิงใส่ช้างแล้วเพื่อขับไล่ออกจากพื้นที่ทำให้ช้างบาดเจ็บและเห็นได้ชัดจากภาพก่อนหน้านี้ที่พบว่าบริเวณงวงมีแผลรั่วของงวงช้างแล้วท่ามกลางความเสี่ยงนำไปสู่การล้มของช้างตัวนี้การแก้ไขอย่างรวดเร็วของหน่วยงานรับผิดชอบหลักจึงจำเป็นมาก
เราต้องนำช้างเนี้ยออกจากพื้นที่เอาไปไว้ที่เลี้ยงช้างที่ไหนก็ได้แต่ทราบข่าวจากอุทยานก็บอกว่ามีอยู่ที่ลำปางซึ่งจริงๆมาตรการนี้เราเสนอตั้งแต่วันแรกเลยนะครับว่า ถ้าลักษณะนิสัยช้างอย่างนี้ท่านต้องเสนอผู้บังคับบัญชาข้างบนขึ้นไป ให้รับทราบถึงปัญหาลักษณะนิสัยของช้างและสิ่งที่กระทบต่อพี่น้องประชาชนความรู้สึกเดือดร้อนของประชาชนให้ผู้บังคับบัญชาข้างบนทราบ เพื่อที่จะได้ ขออนุมัติหรือขออนุญาตที่จะนำช้างเนี่ยออกพื้นที่
ความอ่อนล้าของฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นผู้นำชุมชนรวมทั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นยาวนานเกือบครึ่งค่อนปีต่อเนื่องไม่มีหน่วยงานใดเข้าเยียวยาขณะที่ชาวบ้านเองต่างหมดหวังกับการแก้ปัญหาจากหน่วยงานหลัก ทุกฝ่ายควรทบทวนและแก้ไขเมื่อสถานการณ์สุกงอมการบานปลายหรือความสูญเสียอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่จำเป็นกฤษณะ ทิวัฒน์สิริกุล ThaiPBS นครศรีธรรมราชรายงาน